ะ
เคยเห็นไหมงูขวางถนน
เฮ้ยแล้วแมว
เฮ้ย
แล้วแล้วแมวเฝ้าอยู่อย่างเงี้ย
อะ
โอ้
เอาไปดูซิว่าจะจับงูหรือจะจับแมวออกก่อนดี
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะคุณผู้ชมครับนี่งูทางมะพร้าวเอาบอกไว้ก่อนเป็นงูไม่มีพิษก็จริงแต่มันฉกมันกัดเอานะ
อืม
เออ
แล้วแมวสีขาวตัวนี้รับบทเป็นหน้าที่คือฮีโร่
เป็นฮีโร่เหรอ
โอ้โฮ
เฝ้างูครับงูมันจะได้ไม่หนีไปไหน
ค่ะ เออ
เรื่องของเรื่องพลเมืองดีเขาได้แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่อุทัยธานีนั่นแหละบอกว่านี่นี่นี่ตรงนี้ครับงูมันนอนขวางถนนอยู่ที่บริเวณถนนสีน้ำซึมตรงข้ามกับตลาดพัฒนาตำบลอุทัยใหม่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
ค่ะ
หลังจากนั้นครับหมอบีมือปราบสำโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
มือปราบงู
อา
เออ
เป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิกู้ภัยอุทัยธานี
ค่ะ
มาเลยครับพี่แกชื่อจริงชื่อว่านายสุภลักษณ์
อืม
หรือว่าเขาเรียกกันหมอบีหมอบีดูดูดูมันยงโยยงโยยังกระติดสปริง
ค่ะ
อื้อฮือ
นี่คือท่าทางการโจมตีของงูทางมะพร้าวนะครับ
ค่ะ
ค่ะเฮ้
โอ้ยดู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 โอ้ย
ย
ฉกเข้า
ฉก ฉกอะปก
อุ๊ย
อันเนี้ยฉกเข้าปก
โอ้ยฉกเข้าปกคอปกคอเสื้อโอ้ยแล้วดูดิดูดิ
ปกเสื้อ เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
แล้วทำไมเขาจับหางมันอย่างงั้นน่ะ ดูสิ
คือผมบอกไว้ก่อนนะคนที่เขามีความชำนาญมีความรู้เรื่องนี้เขาเลยจับอย่างนี้นะเพราะหมอบีแกเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยแกยังไม่จับโดยทันทีแ
เออ
อืม
กจะทำให้มันรู้สึกเหมือนสู้ไม่ได้
เออ
นี่ไง นี่ไง
ค่ะ
แล้วถ้างูทางมะพร้าวมันสู้ไม่ได้มันทำไง
แกล้งตาย
ค่ะ
ใช่น้องใบตอง
โอ
เนี่ยตอนนี้มันสู้อยู่เพราะมันยังมีแรงแ
้
อา
ค่ะ
ต่พอมันเริ่มรู้ตัวว่ามันสู้ไม่ได้เนี่ย
เออ
มันจะ
แกล้งตาย
นั่นสิ
ไอตอนที่มันแกล้งตายนั่นแหละเขาจะเริ่มทำการจับมัน
อืม
โอ้โห
แกล้งตายแล้วนี่ไงหงายแล้วอะ
นี่นี่เห็นไหมมันเหนื่อยแล้วมันแกล้งตายแล้วแล้วเขาเอามือลูบๆตีๆลูบๆ
ดูหงายท้อง
เฮ้ยแกล้งตายแล้วอะ
ตีๆนอนซะเอ้ยลูกเอ้ยนอนนอนนอนเดี๋ยวจะได้จับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติดีๆ
ตลกดีเนาะ
อืม
จริงๆวิธีการเขาเป็นอย่างนี้แต่ผมไม่ได้แนะนำว่าใครต้องทำอย่างนี้นะ
เออ ค่ะ
ไม่ใช่คุณไปเจองูทางมะพร้าวโอ้ยคุณ
ค่ะ
เออ
ชนะแนะนำบอกว่าทำให้มันแกล้งตายก็
ตี ๆ
เออ
ไปตีตีบ้าแล้วมันได้ฉกเข้าลูกกระตาเลย
เนี่ยมันแกล้งตายตัวเหลวเลยอะ
นะ เนาะ
เออเห็นไหมนี่คือพฤติกรรมของมันเป็นอย่างนี้
อันนี้ต้องให้ถ้วยรางวัลนักแสดงนำยอดเยี่ยมเลยนะ
อืม
นะแกล้งตายได้แนบเนียนจริง ๆอะ
โอ้โหออสการ์ต้องลงแล้ว
ออสแก้
<chuckles> เอออะ
ออสการ์
อืม
อ่ะเนี่ยครับอ่ะบอกไว้ก่อนนะถ้าเจองูก็แจ้งกู้ภัยเขาจะได้จัดการอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ใช่